นี่จ้ะหลังจากตำพริกเสร็จแล้วตำพริกให้ละเอียดแล้วเด้อแม่ก็สิเอานี่ วิธีเฮ็ดซุปเห็ดฟางจ้ะใส่เห็ดที่ไม่ต้ม ไปแล้วลงไป ใส่เห็ดที่ต้มลงไปจ้ะอันนี้ไม่หั่นให้มันเป็นชิ้นหน่อยมันจังตำง่ายจ้ะแล้วก็ตำตำ ตำให้มันละเอียดอะจ้ะ หลังจากไม่ตำจนละเอียดแล้วนะจ้ะปึ๊บตำละเอียดละ ไม่ก็สิมาใส่นี่ ผงนัวใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัวจ้ะลงไป แต่ขาดบ่ได้คือนี่ ขาดบ่ได้เลยจ้าของแซ่บอันนี้จ้า น้ำปลาร้าจ้า ต้องใส่หลายใส่พอดีพอดี น้ำปลาร้าลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง ต้องซิมก่อนนะรสชาติจะเป็นยังไง อืมแล้วเราก็ทำคนๆให้มันเข้ากันแน่ มืดๆแน่ อืม รสชาติ อืม ไม่ซิมกัน รสชาติเป็นอย่างไร อืม เผ็ด บักพริกว่าเป็นตะเผ็ดกับเผ็ด ต้องเคลียร์เคลียร์มันออกจากสากก่อนจ้ะ แป๊บหนึ่งนี่ มันไม่กะสิใส่ผักลงไปผักที่หั่นเตรียมไว้แล้ว โคกน้อยหน่อยได้โคกหนูเอาเปาะอยู่ <laughs> บ่ค่อยได้เห็นกินโคกใหญ่ก็มีแต่ว่าบ่ใส่อันนี้มันถนัดดีจ้ะ นี่ แล้วก็คนๆให้เข้ากันจักหน่อย อ่าได้แล้วได้แล้ว นี่จ้ะ นี่ได โอ้ยตะกิน อืม แซ่บ ไปจ้ะ ตักใส่ถ้วย นี่จ้าหลังจากจัดใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนี่ ซุปเห็ดฟางของไม้ซุปเห็ดฟางหรือบางคนก็เอิ้นแจ่วเห็ดฟางนะจ้ะ นี่วิธีทำบ่ยากเลยจ้ะง่ายๆซื้อของมาเฮ็ดเองมันยังสิถึงใจปากเฮาแล้วก็แซ่บๆ ไปแล้วจ้าเดี๋ยวสิไปกินก่อนแซ่บๆนำกันเด้อ